สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำงวดที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก แปดเก้าแปดเก้ารางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก แปดสองแปดสองรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์แปดสองศูนย์แปดสองนี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า